หลายๆ คนเข้าใจว่าเจ้าของไปปฏิบัติธรรมหม่องหั้นหม่องนี้ ส่วนมากมันไปวิจัย วิจารณ์ วิเคราะห์ จักว่า วิจัย วิจารณ์ วิเคราะห์ อันนั้นผิด อันนี้ถูก สำนักนั้นเป็นแบบนั้น ผู้นั้นเว้าแบบนั้นเป็นแบบนี้เด้ แล้วก็ตัดสิน บัดนี้เป็นทนาย <laughs> ออกนอกโตเบิด <coughs> แล้วก็ไปหาเอาแนวมาเว้ากัน แต่ว่าบ่เคยไปเบิ่งใจเจ้าของเด้ ส่วนมากนั่นนะ หาไปเป็นทนายจั่งซั้นแหละ วัดนั่นดี วัดนั่นวัดนี้นั่น หลวงพ่อนั่นเว้าเทศน์ดี แต่งตัวเรียบร้อย สำรวม หลวงพ่อนั่นบ่สำรวม เว้าลามก ว่าเนาะ เลยไปจั่งซั้นเด้ ออกนอกโตเบิดพวกนั้น <laughs> พระหยังเว้าบ่สุภาพ ไม่ควรเลยว่าซั่น ก็มีเด้ เอ้า เสียกูเคารพกิเลสมึงเด้ โคตรแม่มึงวะ <laughs> กูสิสะออนบ่ <laughs> จั่งซั้นล่ะ มีเบิด ติมาเฮาก็ด่าไปคือกันแหล้ว สะออนแม่งหยัง โคตรพ่อโคตรแม่ง บ่ได้เป็นพระอรหันต์คือโคตรพ่อโคตรแม่กูเด้ โคตรพ่อโคตรแม่กูเป็นพระอรหันต์เด้ บ่เป็นพระอรหันต์แต่กูนี่ล่ะ <laughs> ติมากูสิด่าไป <laughs> ประเภทพวกพระพวกนักบวชคือกัน ว่าอันนั้นผิด อันนั้นถูกว่าซั่น บ่แม่นอรหันต์ บ่แม่นนั่นบ่นี่ ปานว่ามันเป็นอรหันต์เนาะ <laughs> มันติมา กูด่าไปน่ะ <laughs> จั่งซั้นแหละ จักมันเป็นจั่งใดเว้ย พระอรหันต์ก็เลย เฮาก็บ่ฮู้จักเนาะ แต่ว่าโคตรพ่อโคตรแม่เฮานี่เป็นอยู่ <laughs> ฮู้จั่งใดว่าเป็นน่ะ เอ้า ก็เขาว่าเป็นก็เป็นตั๊ว ก็หลวงตาบัวนี่แหล้วโคตรพ่อโคตรแม่กู ฮู้จักบ่ล่ะ <laughs> อยากให้กูเว้าบ่บาดนี้ ก็โคตรพ่อโคตรแม่กูคักๆ ล่ะนี่น่ะ บ่เป็นแต่กูนี่ล่ะ <laughs> ยากหยัง ภาษาตอบหมาซื่อๆ เนาะ <laughs> เฮ็ดให้มันได้คือเขานี่ล่ะเว้ย แต่เจ้าของว่าเจ้าของทำถูกแล้ว ทำดีแล้ว ก็เผยแพร่ออกตั๊ว ถ้าย้านผู้อื่นผิดเนาะ มาลี้หาแม่งยังอยู่ในหั่น <laughs> นั่นแหละ หลายๆ อย่าง แต่ว่าฟังธรรมจั่งซี้ ก็ฟังแล้วก็เอาไปเป็นนักวิจัย วิเคราะห์ แล้วก็วิจารณ์ แล้วก็เป็นทนาย บัดนี้ ตัดสินความนั่นความนี่เด้